สวัสดีค่ะ ชื่อณัฐนิชาจันเจริญค่ะ ชื่อชื่อเล่นชื่ออ้นค่ะ ปัจจุบันอายุ สี่สิบเอ็ด ปีค่ะ ปัญหาผิวที่เจอคือ หนึ่ง แพ้ครีมที่เขาบอกว่าเป็นครีมสมุนไพร เป็นครีมที่เขามีสาร แต่พอลองเลิกใช้ครีมนั้นดูมาเลยทั้งฝ้าทั้งสิว สอง คือต้องตากแดด เราก็ไม่คิดว่าการตากแดดมันจะทำให้เราเกิดปัญหาภาวะที่มันรุนแรงขนาดนี้ หลังจากที่ปรึกษาคุณหมอแล้ว แล้วลองทำครั้งแรกรู้สึกว่ามันน่าจะดีกับตัวเอง เพราะหลายคนที่เขาให้ข้อมูลมาบอกว่ามารักษาตรงนี้เขาไม่เลี้ยงสิวที่อยู่บนใบหน้าของเรา มีเลเซอร์ pico ปลื้มใจมากค่ะ บอบอกอายุเด็กๆในชั้นเรียนทุกคนต่างร้องว้าวว่าใช่เหรอคะอาจารย์ มันทำให้เรารู้สึกมั่นใจขึ้น ใช้ชีวิตง่ายขึ้นค่ะ ฝ้าเป็นอะไรที่รักษายากมาก แต่ถ้ารักษาแล้วแล้วหาย ความมั่นใจจะเกิดขึ้นกับเรา แล้วมันจะทำให้เราดูอายุซอฟต์ลงไปอีกเยอะมากค่ะ